ไปที่ข่าวในภูมิภาคกันบ้างนี่นะคะ ก็มีเหตุฝนตกหนัก ดินสไลด์ที่น้ำตกนะคะ ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ฝนตกหนักก็เกิดที่บริเวณป่าเทือกเขาบรรทัดเหนือน้ำตกไพรวัลย์จังหวัดพัทลุงนี่นะคะ ก็ไปดูภาพกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะ ก็เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่ว่าก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างโกลาหลเพราะว่าฝนตกหนักเกิดที่บริเวณป่าเทือกเขาบรรทัดเหนือน้ำตกไพรวัลย์พื้นที่หมู่ 13 ตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุงก็ทำให้เกิดดินโคลนปนทรายเลื่อนไหลลงมาเป็นทางยาวตามน้ำตก แต่ว่าเคราะห์ดีว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านพูดก็พบว่าพื้นที่ด้านข้างบริเวณชั้นกลางของน้ำตกไพรวัลย์ก็มีรอยดินสไลด์เป็นทางยาวทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่หลายต้นก็ล้มลง แล้วก็ยังพบว่ามีรอยแยกเป็นทางยาวกว่า 20 เมตร สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าฝนตกหนักบริเวณเหนือน้ำตกนี่นะคะ แล้วก็พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้มีการเดินท่อประปาภูเขา เพื่อนำน้ำมาใช้ในหมู่บ้าน แล้วก็เกิดรอยรั่ว ดินอุ้มน้ำไม่ไหวก็เลยมีการสไลด์ลงมาตามน้ำตกนะคะ เบื้องต้นก็เลยแจ้งแล้วก็ห้ามเตือนนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่าเพิ่งลงไปเล่นน้ำในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีการประสานไปทางจังหวัดให้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะส่วนฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง 2 วันที่ผ่านมานี่นะคะ ก็ส่งผลให้ชาวนาในหลายพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ต้นข้าวที่กำลังออกรวงรอการเก็บเกี่ยวก็ล้มระเนระนาดเนื่องจากว่าพายุฝนนี่เอง บางพื้นที่บอกว่ากรวงข้าวจมน้ำเสียหาย เนื่องจากว่าเกษตรกรนี่ก็ไม่สามารถระบายน้ำออกจากนาได้ทันนะคะนอกจากนี้ผลผลิตข้าวที่ออกสู่ตลาดในช่วงนี้ก็มีความชื้นสูงทำให้โรงสีก็กดราคาข้าว ก็เหลือเพียงตันละ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผลกระทบในต่างจังหวัดที่เกิดจากเหตุฝนตกในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็พี่น้องก็ใส่ทั้งเสื้อหนาวแล้วก็เสื้อกันฝนนะคะ ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะน้องแพรนะ ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่น้องอากาศแบบนี้
พี่น้อง